จากที่เคยปลูกผักแล้วได้ต้นยืดแบบนี้ กลายมาเป็นปลูกแล้วได้ต้นใหญ่แบบนี้ มีวิธียังไงบ้าง มาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการพูดถึงการปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบน้ำนิ่ง แบบง่ายๆ ปลูกกินเอง ไม่มีการวัดค่าอะไรนะคะ มีแค่การตวงปุ๋ยเท่านั้น เริ่มต้นจากช่วงโควิดระบาด ก็หากิจกรรมมาทำ ทีนี้พอดู YouTube ไปเรื่อยๆ เจอการปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบน้ำวนนะคะ น่าสนใจมาก ทีนี้ด้วยความที่ว่าไม่รู้เรื่องระบบน้ำ การต่อท่อ การเจาะท่อ แล้วก็ไม่อยากจ่ายเงินเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดซื้อสำเร็จก็จะเป็นราคาที่สูงพอสมควรนะคะ ก็เลยค้นหาไปเรื่อยๆ เจอการทำไฮโดรโปนิกแบบน้ำนิ่งค่ะ ก็ได้ทำตามคลิปแล้วก็เก็บข้อมูลมาเรื่อยๆ เจอปัญหาแก้ปัญหา จากการปลูกเองทั้งหมด 6 รอบในช่วงเวลาเกือบ 1 ปี มาบอกต่อให้กับทุกท่านที่สนใจในการปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบน้ำนิ่ง เพื่อเอาไปปรับใช้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมีวัสดุอุปกรณ์ ซึ่งทั้งหมดที่มีนะคะเป็นการสั่งซื้อจากร้านค้าออนไลน์ โดยสิ่งสำคัญที่เราต้องมีนะคะก็คือกะละมัง โฟมที่มีความหนา 1 นิ้ว ซื้อแบบแผ่นใหญ่มาตัดเองค่ะ ฟองน้ำสำหรับการปลูกผักไฮโดรโปนิกที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้วยปลูก ปุ๋ย AB และถ้วยที่ใช้ตวงปุ๋ยค่ะ ผักที่เจริญเติบโตได้ดีในการปลูกแบบไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งนะคะ ก็ได้แก่พวกสลัด หรือเราจะเลือกผักที่เราชอบก็ได้นะคะ ชอบอะไรก็ปลูกแบบนั้นเลย ผักอื่นๆก็ปลูกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสะระแหน่ ขึ้นฉ่าย แมงลัก โหระพา ผักชีฝรั่ง ผักแพรวก็ปลูกได้ค่ะ ผักชีโสก็โตดีเหมือนกันในน้ำแบบไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งค่ะ คลิปนี้เป็นการพูดถึงผักพวกสลัดนะคะ ในการเพาะเมล็ด เราควรจะเอาเมล็ดเพาะในกระดาษทิชชู่นะคะ ที่เป็นทิชชู่ชื้นๆ วางเมล็ดที่จะปลูกลงไปนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้1คืน พอข้ามคืนก็จะมีรากงอกออกมานะคะ ในช่วงที่รากสั้นๆ ให้เอาฟองน้ำสำหรับปลูกไปชุบน้ำให้ชื้นนะคะ แล้วค่อยๆคีบเมล็ดที่มีรากไปใส่ในฟองน้ำที่ปลูกนะคะ ขอแนะนำสำหรับท่านที่ปลูกกินเองนะคะ ในฟองน้ำแผ่นใหญ่ 1 แผ่นจะมีทั้งหมด 96 ช่อง ให้ท่านแบ่งออกเป็น 4 ส่วน แล้วนำแค่ 1 ส่วนเท่านั้นมาใช้ในการเพาะใน 1 รอบของท่านค่ะ ฟองน้ำ1ส่วนที่เราแบ่งมานี้นะคะ มันจะมี 24 ต้น และมันก็จะขนาดพอดีกับกล่องใส่อาหาร ซึ่งถ้าเราใส่ปุ๋ยนะคะ มันจะทำให้มีช่องว่างด้านล่าง ที่ทำให้รากเจริญเติบโตได้ในช่วงที่เราเลี้ยงต้นกล้า ประมาณ 2-3 สัปดาห์ก่อนที่จะเอาลงไปถ้วยปลูกค่ะ การเทน้ำปุ๋ยให้ยกฟองน้ำขึ้นด้านหนึ่งแล้วก็เทน้ำปุ๋ยลงด้านล่าง ระวังไม่ให้น้ำปุ๋ยติดอยู่ด้านบนของฟองน้ำนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดเป็นตะไคร่น้ำขึ้นมาค่ะ ภาชนะที่ใส่ฟองน้ำและน้ำปุ๋ยเพื่อเลี้ยงต้นกล้า ถ้ามันใสนะคะ ให้ท่านหากระดาษหรือวัสดุอื่นก็ได้ มาห่อให้รอบ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำปุ๋ยเจอกับแสงแดด จะทำให้เกิดตะไคร่น้ำขึ้นค่ะ เมล็ดที่งอกแล้วนะคะ มีใบเลี้ยง2ใบ ให้ท่านนำออกแดด เพื่อให้มีการสังเคราะห์แสง ป้องกันการยืดของต้นกล้าค่ะ แร่ธาตุที่สำคัญในการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งนะคะ เราจะได้มาจากปุ๋ย AB ที่ซื้อจากร้านออนไลน์นะคะ แต่ละร้านก็จะมีวิธีการผสมให้ทำตามคำแนะนำของร้านที่เราซื้อมา เราจะไม่ลงลึกว่ามันมีแร่ธาตุอะไรบ้างนะคะ เอาแค่การใช้งานง่ายๆนะคะ ตามคำแนะนำก็คือใช้ประมาณ 3-5 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรในการปลูกผักประเภทสลัดนะคะ ที่ใช้อยู่ก็คือกะละมังอันนี้จะมีความจุประมาณ 18 ลิตร ใช้ปุ๋ย 75 ซีซี อัตราส่วนประมาณ 4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร ทีนี้เวลาเราผสมน้ำปุ๋ยในการปลูกผักไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งนะคะ เราเอาง่ายๆเลยก็คือเปิดน้ำประปาใส่ไปในกะละมังของเรา แล้วก็ตวงปุ๋ย A 75 ซีซี ลงไปพร้อมกับน้ำประปาที่เปิดค่ะ น้ำประปาจะช่วยให้ปุ๋ยกระจายไปทั่วๆกะละมังของเรานะคะ พอน้ำได้ถึงปริมาณที่ต้องการ เราก็รอสักประมาณ 3 นาที แล้วค่อยใส่ปุ๋ย B ลงไปนะคะ 75 ซีซี เหมือนกันกับปุ๋ย A ค่ะ ถ้วยปลูกที่ใช้ใช้แบบนี้ค่ะ ซื้อมารวมราคาค่าส่งนะคะ หารเฉลี่ยแล้วตกใบละ1บาท50สตางค์นะคะ สามารถใช้ซ้ำได้ค่ะ การใส่ฟองน้ำต้นกล้าลงไปในถ้วยปลูก ให้เราดึงฟองน้ำออกมา 1 ชิ้นสำหรับต้นกล้า 1 ต้น แล้วก็จุ่มน้ำนะคะ เพื่อให้น้ำรวบราก ให้เป็นกลุ่มเดียวกัน แล้วก็เอามาใส่ลงไปในถ้วยปลูก ระวังอย่าให้รากขาดนะคะ เสร็จแล้วใช้ที่คีบ ดึงฟองน้ำลงมา ให้รูของถ้วยปลูก รัดตรงกลางของฟองน้ำพอดีค่ะ ต่อไปเป็นโฟมนะคะ เป็นสิ่งที่ได้แก้ปัญหามาหลายรอบมาก กว่าจะลงตัวก็คือถึงรอบที่ 6 เลยค่ะ โฟมที่ใช้เป็นโฟมขนาด 1 นิ้วนะคะ เมื่อก่อนเคยซื้อแบบบางกว่านั้นมา ทีนี้พอใช้ไปแล้วหักง่ายค่ะ พอใช้ 1 นิ้วมานะคะ ปัญหานั้นก็หมดไป และการตัดในครั้งแรกๆนะคะ ตัดแบบให้ลอยอยู่บนผิวน้ำ แล้วก็จมลงไปตามระดับน้ำในกะละมัง ทีนี้ปัญหาก็คือ โฟมดูดน้ำ พอโฟมมีน้ำปุ๋ย เจอแสงแดดก็เกิดเป็นตะไคร่น้ำ ทำให้โฟมมีกลิ่นเหม็นอับชื้นนะคะ ทีนี้โฟมก็หักง่ายแตกง่าย ใช้ซ้ำไม่กี่รอบโฟมก็พัง ทีนี้ถ้าเกิดเราวางโฟมบนผิวน้ำจะทำให้ออกซิเจนมันไม่ได้แลกเปลี่ยนบริเวณผิวน้ำนะคะทำให้พืชโตช้าค่ะ โฟมที่ตัดขนาดเล็กมาแล้วนะคะ เราเอามาใช้ได้ค่ะ คือเราต้องมีลวดที่ดัดเป็นลักษณะของที่กั้น เพื่อไม่ให้โฟมไปสัมผัสกับผิวน้ำ อันนี้ก็แก้ปัญหาได้เหมือนกันนะคะ จากการปลูก 6 รอบนะคะ การตัดโฟมที่ดีที่สุดก็คือ ตัดให้มีขนาดเท่ากับขอบนอกของกะละมังด้านบนเลยค่ะ เวลาปลูกก็วางโฟมไว้บนกะละมัง ล็อกด้วยลวดด้านข้าง 2 ตัวนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้โฟมปลิว เพราะว่าน้ำหนักมันเบาอยู่แล้วนะคะ การเจาะโฟมนะคะขึ้นอยู่กับความต้องการของเราเลย ถ้าเราอยากจะเลี้ยงต้นกล้าที่มันไม่ใหญ่มาก โดยใช้กะละมังแค่ไม่กี่ใบ เราก็สามารถเจาะรูได้ถี่ขึ้นนะคะ ต้นกล้าที่อายุประมาณ 5 สัปดาห์ขึ้นไป ใบเขาจะแผ่ออกแล้วก็รากจะยาวขึ้น ทำให้รากจะเริ่มพันกัน ทีนี้เราควรเอาเขาไปปลูกในโฟมที่มีรูประมาณ 6-8 รูนะคะ ถ้าปลูกพวก butterhead red oak green oak ผักกาดหอม โฟมที่เจาะ 6 รูจะแน่นพอดีเลยนะคะ สำหรับการเจาะ 8 รู แนะนำว่าให้ปลูกพวกคอสค่ะ เคยเจาะแบบ 10 รูกับ 12 รูมาแล้วนะคะ ผลที่ได้ก็คือผักไม่มีพื้นที่ในการเจริญเติบโตเลยค่ะ ถ้าจะปลูกให้มันต้นโตจริงๆก็คือแค่ 6 รูจะพอดีค่ะ การเติมน้ำ สังเกตจากระดับน้ำที่ลดลงไป โดยเราจะผสมน้ำและก็ปุ๋ยในอัตราส่วนปุ๋ย 3-5 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตรเอาไว้นะคะ แล้วก็เติมลงไปให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม อย่าลืมว่าเราจะเว้นพื้นที่ระหว่างโฟมกับผิวน้ำนะคะ เพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนอากาศได้ค่ะ ถ้าผักเราโตเต็มที่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องเติมปุ๋ยลงไปในน้ำ ให้เติมเฉพาะน้ำประปาลงไปเลยค่ะ อีกเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องแดด ครั้งแรกๆที่ปลูกนะคะ ปลูกเจอแดดแค่ช่วงเช้า ประมาณ 7 โมงเช้าถึงเที่ยง ผักยืดไม่โตค่ะ พอเปลี่ยนที่วางกะละมังปลูกผักใหม่ ให้เจอแสงแดดเพิ่มขึ้นก็คือ 7 โมงเช้าถึงบ่าย 2 บางพื้นที่ก็ถึง 4 โมงเย็น ผักที่ปลูกเจอแสงแดด 100% ไม่มีการพรางแสง ไม่มีการสร้างโรงเรือนใดๆทั้งสิ้นค่ะ เราเอาที่เราง่ายแล้วก็สะดวกค่ะ ปลูกแบบไฮโดรโปนิกน้ำนิ่ง เราใส่ปุ๋ยก็จริงนะคะ แต่ว่าใบนะคะไม่มีการปกป้อง ก็คือธรรมชาติล้วนๆ เพราะฉะนั้นให้เราหมั่นสังเกตว่าใบปกติหรือเปล่า บางทีใบเป็นลักษณะลายๆนะคะ ให้เรามองหาหนอนตัวเล็กๆ แล้วก็คีบออก ถ้าเป็นใบเป็นรูก็คือจะมีหนอนตัวใหญ่ขึ้นค่ะ การเก็บผักแนะนำให้เก็บในช่วงเช้าก่อนแดดออกนะคะ เพราะว่าจากที่เจอข้อมูลมาก็คือ ถ้าเราเก็บในช่วงเย็น แล้วผักเจอแดดมาทั้งวัน ผักจะมีการสร้างยางขึ้นมา พอเก็บช่วงเย็นมันก็จะมีรสชาติขมค่ะ จากที่ได้เก็บผักในตอนเย็นมากินนะคะ Red Oak Green Oak Butterhead จะไม่มีรสขมนะคะ จะเป็นแทงโก้ที่มีความขมขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับการปลูกผักไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งของท่านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ